มีข้าวปลูกของ พ่อใหญ่อินนะครับ แก พักหน่อครับพักหน่อ หน่อใส่กระสอบ ทิ้งไว้ที่นาเลยครับ ถุงปุ๋ย แกแช่ในน้ำเลย สองวัน สองวัน นี่ทำแบบง่าย ง่ายกว่าเราทำอีก แต่โบราณนะโบราณ เขาจะเอาโยนกระสอบลง น้ำเลยแล้วเอาไม้ทับไว้ แล้วก็สองวันขึ้นมา ขึ้นมานอนเล่นตากแดดตากลมไว้ สองวันจะออกหนอครับคิดว่าครับ คิดว่าจะออกหนอ อย่างแน่นอน ก็ ตัวอย่างครับ แบบโบราณนะ ก็จะอินแกทำแบบโบราณนะ แต่ เขาฝัด เอาเมล็ดลีบออกก่อน คัดเมล็ดลีบออกแล้วเม็ดหญ้า เศษ หญ้า ก็เอามาจุ่มน้ำ จุ่มน้ำสองวัน แช่ไว้แล้วเอาขึ้น ขึ้นมา ผึ่ง พักไว้ แช่สะเด็ดน้ำก็ สองวันสองวันนะ ก็จะได้ข้าวปลูกครับ ไปหว่านเป็นกล้านะครับ แบบแบบนี้ก็ได้ครับ แบบที่เราทำคือไปแช่ในโอ่งน้ำ สาวแกบออกอันนั้นไม่ต้องคัด ไม่ต้องฝัดไม่ต้องฝัด สาวแกบออกแล้วก็ แช่น้ำสองวันแล้วก็ ใส่กระสอบไว้ สอบป่าน รดน้ำจนชุ่ม กระสอบปกไว้ สองวันออกหน่อ ตาหน่อมีรากมีหน่อ ติปิ เอาไปหว่านลงแปลง ตาก้าก็เรียกตาก้านะครับ